สีดำบ่ค่อยเห็น
เป็นร้อยพู้นแหล้ว มันสั้นเกิน คันยาว 100 หนึ่งก็ได้
80 ไปเนาะ
เราก็จะรู้เรทราคาอยู่คือกันเนาะ
เออ มันบอกว่าสั้นดอก
ในตลาดต้องโดนเป็นร้อยแม่นบ่ <coughs> มันมีเสียม 2 บาท เสียมแปะๆ หั่นเขาเอิ้นทิกนะ ต้องใช้ไฟแรงหาทิกนะ ใช้เป็น 140 50 กว่า แปะบาทหนึ่งนี่ให้มันเป็นวงเลย แปะ แปะอย่างเงี้ยเป็นวงเลย แต่ถ้าสแตนเลสนะ มันโจ้บ่ได้นะ อันนี้ท่าหมูบครับ ไม่ใช่ท่านอน ท่าหมูบนะครับ นี่เราว่างจากงานเครื่องยนต์ มาทำงานรถซิ่ง ทำรถลากกันก่อน ใกล้ฤดูกาลเกี่ยวข้าวมาแล้ว